สวัสดีครับจากร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทานะครับ วันนี้นะครับจะพามาชมสินค้าในโกดังนะครับ ว่ามีตัวไหนกันบ้างนะครับผม อย่างแรกก็จะเป็นเครื่องหยอดข้าวนะครับ ใส่รถไถนาเดินตาม4แถวตาเงากับ6แถวตาเงานะครับ ตัวนี้ก็เป็น6แถวตาเงานะครับเนี่ย6แถวตาเงาครับ4แถวตาเงาครับ ส่วนพวกนี้ก็จะเป็น4แถวนะครับแล้วก็6แถว พวกนี้จะเป็นของทางร้านผลิตเองนะครับ นี่ครับ เป็น6แถวกับ4แถวนะครับของทางร้านผลิตเองครับ แล้วก็นี่ครับยางหน้าแท้นะครับยางหน้าแท้750ขอบ16นะครับ แล้วก็มี750ขอบ15ก็มีครับยางเป่า นี่คู่ละ 4,500 นะครับของแท้ของดันลอปนะครับยี่ห้อดันลอป ยี่ห้อดันลอป คู่ละ 4,500 นะครับ นี่ก็ใช่นะครับ ยางเปล่าขอบ15ขอบ16 750นะครับ คู่ละ 4,500 ส่วนนี้ก็เป็นเครื่องหยอดข้าวนะครับ ของทางร้านผลิตเองครับ เครื่องหยอดข้าวเครื่องหยอดข้าวโพดนะครับก็มีครับ ตัวนี้เป็นเครื่องหยอดข้าวโพด3แถวนะครับ3แถวทั้งหมด5ถัง จะเป็น3ถังหยอดข้าวโพด2ถังหยอดปุ๋ยครับ นี่ครับ หน้ากว้าง1.40 เมตรนะครับรุ่นนี้ จานเป็นแบบ ใบขี้เมานะครับขนาด12นิ้วแบบลูกปืนครับใบขี้เมา ส่วนนี้ก็เป็นเครื่องหยอดข้าวโพด2แถวครับ2แถว3ถัง2ถังปุ๋ย2ถังหยอดข้าวโพด1ถังปุ๋ยครับเป็นแบบลูกปืนเหมือนกันนะครับ นี่ครับลูกปืนเหมือนกัน เครื่องหยอดข้าวก็เต็มเลยนะครับ ฝั่งนู้นก็เต็มเลย เครื่องหยอดข้าวโพดก็จะมีของรถไถนาเดินตามแล้วก็รถไถนั่งขับนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็ เครื่องหยอดข้าวโพดนะครับ4แถวนะครับ4แถวหน้ากว้าง2เมตรตัวนี้หน้ากว้าง2เมตร ระหว่างขาประมาณ65เซนครับ แบบใบขี้เมานะครับเนี่ยใบขี้เมา นะครับ จะเป็นทั้งหมด6ถังนะครับตัวนี้6ถัง4ถังหยอดข้าวโพด2ถังหยอดปุ๋ยครับตัวนี้ นี่ครับใส่รถไถนั่งขับนะครับ ใส่ได้40 36แรงขึ้นไปนะครับจนถึงประมาณ70 80 90แรงนะครับตัวนี้ อันนี้ก็เป็นเครื่องหยอดข้าวนะครับแบบ6แถวจานคู่เดินตามนะครับนี่6แถวจานคู่เดินตาม4แถวจานคู่เดินตามก็มีนะครับตัวนี้เป็น ขากระทู้นะครับ4แถวของตาปืนใหญ่ตรงนี้ตาปืนใหญ่ ปืนใหญ่คู่ นี่ครับมาห่อไว้อย่างดีเลยครับ นี่ก็เป็น ตัวนี้เป็นเครื่องหยอดข้าวโพดนะครับ ใส่รถไถนาเดินตามครับตัวนี้ จะเป็น4ถัง2ถังหยอดข้าวโพด2ถังหยอดปุ๋ยครับ แบบเป็นจานเหมือนกันครับลูกปืน ตัวนี้ก็เป็นเครื่องหยอดข้าวครับ เครื่องหยอดข้าวนี้ก็หยอดข้าวโพดหยอดถั่วได้นะครับเพียงแต่ว่าไม่มีถังปุ๋ยเฉยๆครับ แล้วก็เปลี่ยนจานด้านในเอาครับ ก็หยอดได้เหมือนกัน ส่วนตัวนี้ก็เป็นหยอดข้าวครับ ตัวนี้ก็เป็นเครื่องหยอดข้าวนะครับ ใส่รถไถนั่งขับตัวนี้เป็น6แถวแบบลูกปืนนะครับนี่ลูกปืน <coughs> รุ่นนี้ขายดีมากครับ6แถวลูกปืนนี่ครับ หน้ากว้าง1เมตร30ใส่ได้ตั้งแต่14แรงจนถึง36 40แรงก็ได้นะครับรุ่นนี้ ตัวนี้ก็เป็นยางหล่อครับอันนี้ยางหล่อ ใส่รถไถนาเดินตามครับ ตัวนี้น่าจะคู่ละ 2,000 กว่าครับตัวนี้ จำราคาไม่ได้ ส่วนนี้ก็เป็นหางบิ๊กจิ๋วครับบิ๊กจิ๋ว88มือหนึ่งนะครับมือหนึ่ง ส่วนนี้ก็เครื่องคูโบต้านะครับตัวนี้เป็นคูโบต้า ZT 180นะครับ ตัวใหม่ล่าสุด ZT 180ก็จะมีทั้ง นี่ครับ ของเต็มเลยครับ มีทั้งตัวไม่มีไฟหน้านะครับไม่มีไฟหน้าก็ ไม่มีไฟหน้าแล้วก็เป็นมอเตอร์สตาร์ทนะครับแล้วก็มีไฟหน้า มีไดสตาร์ทสวิตช์กุญแจนะครับมี2รุ่น รุ่นมือหมุนจะไม่ทำไม่ผลิตมานะครับ ตัวนี้ก็เป็นล้อเหล็กล้อเหล็กเข้าร่องมันร่องอ้อยครับล้อเหล็กเข้าร่องมันร่องอ้อย นี่ครับมีขนาด วงล้อ25นิ้ว เล็บล้อ3นิ้วนะครับ หน้ากว้างตัวนี้หน้ากว้างตัวนี้ประมาณ6นิ้วนะครับนี่6นิ้วนี่ครับ6นิ้วเล็บล้อ3วงล้อ25ด้าน ในวงล้อสามารถปรับได้นะครับนี่เลื่อนปรับได้ขยับได้ แล้วก็จะมีวงล้อ28นิ้วนะครับวงล้อ28นิ้วใหญ่ขึ้นมาอีก เล็บล้อ3เหมือนกัน หน้ากว้าง6ครับ มี2ขนาด นี่นะครับ ส่วนนี้ก็เป็นขานะครับนี่ขาของฐานพวนเข้าร่องมันร่องอ้อยนะครับขานี่ก็จะเป็นตัวนี้จะเป็น5ขา ขาเล็กนะครับเป็น5ขาเอาไว้กวาดวัชพืชนะครับ ส่วนขานี่ก็ขาแยกเหมือนกันครับ ตัวนี้ก็โครงมันครับนี่โครงมัน โครง ชุดโครงนะครับนี่ ชุดโครงตัว A ครับนี่ขาแยกเหมือนกันครับ ขาแยกเหมือนกันส่วนราคาก็โทรมาสอบถามได้ครับนี่ ตัวนี้ก็เป็นเครื่องหยอดข้าวนะครับ ขากระทู้นั่งขับนี่ครับขากระทู้นั่งขับ นี่ครับ นี่ก็เป็นยางหล่อ ยางหล่อนี่ก็ พร้อมกระทะนะครับยางหล่อพร้อมกระทะนี่คู่ละ 3,500 นะครับ 3,500 นี่ก็เป็นโครง ตัว A นะครับนี่ ถ้าครบชุดก็ 3,900 นะครับ ราคาครบชุดนี่คือ5ขา 3,900 แล้วก็2ขาก็ 3,900 เหมือนกันครับผม นี่ก็เป็นเครื่องหยอดข้าวโพด แบบไม่มีถังปุ๋ยนะครับ หยอดข้าวโพดนั่งขับตัวนี้ก็เป็นใบขี้เมาครับใบขี้เมา เราก็เตรียมไว้ผลิตใส่เครื่องหยอดข้าวด้วยใส่เครื่อง หยอดข้าวโพดด้วยนะครับ นี่ก็เป็นเครื่องหยอดข้าวรถไถนั่งขับ จานแบบบูทนะครับนี่จานแบบบูท นั่งขับ14แรงจนถึง36ได้ครับ ตัวนี้ขายดีเหมือนกันครับรุ่นนี้ ส่วนรุ่นนี้เป็น8แถวนะครับนี่8แถว4ถัง8แถว4ถังจานคู่นะครับลูกปืน ใส่รถไถนั่งขับนะครับนี่ก็6แถว
เพราะว่าเราเอาไปเลย
เดี๋ยวพาไปดูต่อครับ
ต้องคนใส่มอเตอร์พร้อมเลย
เยอะ ตัวนี้ก็สินค้าเพิ่งเข้ามาใหม่ครับนี่เพิ่งรีวิวไปเมื่อเช้ารอบแรกนะครับเป็น ขุบตีดิน ย่ำนานะครับใส่รถไถนาเดินตามโดยเฉพาะนะครับ
หมายความว่าเราเห็นเรา
มีหน้ากว้าง1เมตร60หน้ากว้าง1เมตร60แล้วก็2เมตรนะครับ ตัวนี้ก็มีล้อเหล็กด้วยล้อเหล็กมาด้วยครับล้อเหล็กก็วงล้อ28เล็บล้อ5ครับ
เรารับแบบนี้
ส่วนขุบนี้หน้ากว้าง1เมตร60นี่ราคาจะอยู่ที่ 13,600 เอ้ย30,000 เอ้ย 13,500 บาทครับ1เมตร60มี ยาง นี่ครับตัวยางสีดำนะครับยาง กันโคลนด้วยนะครับมาติดมาให้ด้วย ส่วน2เมตรจะอยู่ที่ราคา 15,500 ครับ2เมตรนี่ครับ มีเข้ามาทั้งหมด15ชุดนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นหางสยามคูโบต้านะครับนี่ NC พัท X นี่สยามคูโบต้า เรียงกันเลยครับ ด้านหน้าก็เป็นหางบิ๊กจิ๋ว88นะครับ นี่ก็เป็นเครื่องหยอดข้าว เข้ามาใหม่ครับ จะไปดูด้านข้าง นี่ครับ บิ๊กจิ๋ว88นะครับบิ๊กจิ๋ว88 36,500ครับบิ๊กจิ๋ว88ส่วน NC Plus X เนี่ย 39,500ครับ พร้อมคาดไถ แล้วก็นี่เป็นยางหน้าแท้นะครับ ดันล็อก750ขอบ15 16ครับคู่ละ 4,500 ไม่รวมส่งครับ แต่ว่าทางร้านส่งได้ทั่วไทยนะครับเก็บเงินปลายทาง ตัวนี้ก็เป็นผานพวนนี่ครับขาผานพวน ขาผานพวนตัวนี้ก็เป็น ผานพวน หัวหมู2ขาแล้วก็5ขานะครับแยกขายเหมือนกัน ส่วนราคาก็โทรมาถามเอาครับตัวนี้ นี่ก็เป็นหางตานกนะครับตานก NP 141นะครับ141 4เพา เอ้ย6เพา6เพา3เอ้ย6เพา4เกียร์ครับตัวนี้6เพา4เกียร์แล้วก็เป็น3เกียร์เดินหน้า1เกียร์ถอยหลังนะครับ เป็นหาง NC นะครับ คัต X ตัวรุ่นใหม่ ตัวนี้ก็เป็นโครงผานนะครับโครงผานเต็มเลยครับนี่ ตัวนกก็จะมีบางโคลนยางแถมให้ด้วยนะครับ คาด นะครับ เดี๋ยวดูด้านหน้าครับ ด้านหน้าก็จะเป็นหางตานกนะครับนี่ NT 116นะครับ NT 16ก็มีเหลืออยู่1คันนะครับ1คัน ส่วนนี้ก็เป็น
หนูเอาวางไว้ตรงนี้นะ
141ครับส่วนมาก141จะเยอะครับ141
ของน้ำ
เต็มเลยครับ มีหางน้ำเงินแล้วก็หางเทานะครับ ส่วนนี้ก็เป็นหางบิ๊กจิ๋ว88นะครับขายดีเหมือนกันนะครับตัวนี้ ประมาณนี้ครับที่โกดังเก็บของ ร้านเราตั้งอยู่ที่อำเภอเลิงนกทานะครับผมจังหวัดยโสธรครับ ก็สามารถโทรสอบถามหรือว่าสั่งจองกันเข้ามาได้ที่เบอร์โทรศัพท์นะครับ 062-754-5665 081 นะครับ 1206955 ครับ มีบริการจัดส่งทั่วไทยครับเก็บเงินปลายทาง นะครับชอบตัวไหนรุ่นไหนก็โทรมาสอบถามได้ครับ สินค้าก็มีเยอะครับ เครื่องคูโบต้ายันมานะครับมีหมดครับแมกนัมก็มี โตคูต้าอะไรครับสินค้าการเกษตรทุกอย่างครับ ชอบตัวไหนก็โทรสอบถามได้ครับ ก็ประมาณนี้ครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ ทางร้านจะทำคลิปดีๆมานำเสนออยู่เรื่อยนะครับผม วันนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ